ดู ครับหากินแบบบ้านๆนะครับผม โอ้ ดักปลาซิว สุดยอดมากเลยดูครับวิธีการดักเขานะครับผม ง่ายๆแต่ได้กินนะครับผม อุ้ย เขาเต็มไปหมดเลยดู <laughs> สุดยอดมาก อู้มีแต่ตัวงามๆด้วยนะดู สุดยอดจริงพี่น้อง ก็ดัก กีดะดะนุยตรา เหยื่อ นี่เหยื่อพี่น้องเหยื่ออยู่ด้านนี้ ป๊าดดูครับได้หนึ่งหมกแล้วนะเนี่ยจ้านู่นวานู่นก็ติดด้วยมาไปดูอีกอันนึงครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวตามไปดูครับผม ได้ประมาณกระป๋องปี้เนี่ย
ปูน
อู้ สี่กระป๋องคงได้เยอะครับพี่น้องตามไปดูครับ โอ้ได้ทปียุบเจ้
เดี๋ยวปรึกไม่ดัดตะมือ
พี่น้อง ดู
เอา
เอา ดูครับผม กำลังยกครับ มาแล้วครับโอ้ยนึกว่าน้อยๆ ดูครับอังเนี้ย อะไรเลย
พอกินแล้ว
สุดยอดเลยสองกระป๋องนี่ก็ เยอะเหลืออีกสองอีก โอ้พี่น้องนะครับ สุดยอดนะครับผม อ่ะนะครับให้ชมกันนี่แหละครับออเดิร์ฟนี่ครับหากินวิถีบ้านๆนะครับเอา นะครับ modify นะครับกระป๋องพลาสติกนะครับมาใส่ นะครับปลาซิวนะครับผมเดี๋ยวอุชตาบลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับไปแล้ว